ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ คุณแม่ที่รัก ตอนที่ห้าสิบเอ็ด กรีด เสียงกรีดร้องดีใจในห้องทำงานส่วนตัวของทิวา กู่ก้องดังขึ้น เมื่อกิ่งแก้วแอบลอบสอบถามทิวาว่านับดาวอยู่ที่ใด หลังจากที่พวกเขาพบเจออย่างเป็นทางการในหน้าที่การงาน กิ่งแก้วเลี่ยงออกมาโดยให้เหตุผลว่าจะมาห้องน้ำ เพราะเธอไม่สามารถอดรนทนต่อความคิดถึงที่จะไปหานับดาวหลังเลิกงานได้ แต่ดูเหมือนว่าเธอไม่ยอมกลับเข้าไปในห้องประชุมง่ายๆ เพราะเธอทั้งกอดนับดาวและกอดหลานในท้องล่วงหน้า พร้อมกรีดร้องอย่างดีใจมากมาย นับดาวได้แต่ยิ้มและหัวเราะออกมาทุกครั้งที่มีโอกาสเมื่อกิ่งแก้วสามารถทำได้ จะมีใครสามารถเหมือนเพื่อนคนนี้ไม่มีอีกแล้ว ใช่แล้ว ความสนิทใจอย่างถึงแก่นแท้ กิ่งแก้วเป็นเพื่อนที่เข้าถึงแก่นแท้ตัวตนของเธอได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่ายิ่งกว่าพิมพ์รัก ทั้งๆที่ก่อนหน้าเธอเองก็ไม่ได้รู้ว่าพร้อมรักเป็นพี่สาวของพิมพ์รัก แต่ความเป็นไปของกิ่งแก้วรู้อย่างละเอียดในขณะที่เธอไม่สามารถบอกพิมพ์รักได้ กิ่งแก้วเข้าใจชีวิตของมนุษย์ได้ดีกว่าพิมพ์รัก โลกสำหรับนับดาวไม่ได้เป็นสีชมพูเหมือนพิมพ์รัก แต่พิมพ์รักก็เป็นคนดีที่น่าคบ ไม่งั้นพวกเธอทั้งสามคงไม่เป็นแก๊งสาวสาวสาวได้ ได้บอกยายพิมพ์หรือเปล่า กิ่งแก้วพยักหน้า แล้วยายพิมพ์กล้าคุยกับดาวหรือยัง ดาวทักไป พิมพ์ก็ไม่อ่านไม่ตอบ กิ่งแก้วพยักหน้ารับรู้ ยายพิมพ์ละอายใจต่อดาวมาก กิ่งก็บอกไปแล้วว่าดาวไม่มีเหตุผลใดที่จะโกรธพิมพ์เลย แต่ยายพิมพ์นะสิ บอกแต่ว่าเข้าหน้าดาวไม่ได้เลย พูดไปได้ไม่กี่คำก็ร้องไห้โฮ โถ พิมพ์ นับดาวเอ่ยได้แค่นั้นใบหน้าสลดสงสารเพื่อน ให้เวลาพิมพ์เขาหน่อย กิ่งแก้วตบไหล่เพื่อนสาวเบาๆ และให้กำลังใจ สองสาวนั่งคุยอยู่ได้ไม่นาน เสียงประตูก็ถูกเคาะ กฤษเปิดประตูเข้ามา เขาให้มาตามคุณครับ กฤษหันไปสบตากิ่งแก้ว กิ่งแก้วขมวดคิ้วทีนึงก่อน จ้องตอบกฤษ เธอเคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ ครั้งสองครั้งตอนงานศพเจ้าสัว และตอนเปิดพินัยกรรม ไม่ได้มีการแนะนำให้รู้จักกันอย่างเป็นทางการ แต่เธอก็รู้ว่าเขาคนนี้เป็นมือขวาของทิวา เธอรู้ก่อนที่จะเจอตัวจริงเสียอีก เธอมีข้อมูลของมือขวาคนนี้ไม่น้อย จากนักสืบที่เธอให้ไปสืบเรื่องของทิวา ทำไมฉันถึงรู้สึกว่านายคนนี้ไม่ค่อยชอบหน้าฉันเลย ดูสายตาที่เขามองมาสิ ยังกับว่าฉันจะมาทำร้ายแกหรือสามีแกเลย กิ่งแก้วกระซิบเบาๆ ให้ได้ยินแค่นับดาว แต่ท่าทางกระซิบกระซาบและชายตามองมาทางกฤษท่าทางแบบนั้นไม่ปิดบังเลย ไม่ต้องเดาให้เหนื่อยเลย หล่อนกำลังนินทาเขาระยะเผาขนชัดๆ นับดาวไม่เอ่ยอะไร แต่ใช้สายตาปรามเพื่อนสาวแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับข้อคิดเห็นนั้น คุณดาวครับ เจ้านายฝากมาบอกว่าให้รออยู่ที่นี่ก่อน เพราะกลุ่มนักลงทุนเชิญคุณดาวร่วมดินเนอร์ด้วยครับ นับดาวพยักหน้า เธอมีหน้าที่ให้หน้าตาครอบครัวอบอุ่น ส่งเสริมหน้าที่การงานของสามี ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวดาวจะลงไปแผนกบัญชีไปช่วยงานที่นั่นเล็กๆน้อยๆ เป็นการฆ่าเวลาค่ะ กฤษพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ และย้ายสายตาซึ่งไม่ใช่แค่ย้ายสายตา เขายังเปลี่ยนแววตาเอื้ออารีเคารพที่มีต่อนับดาวเพียงคนเดียว กลับมาใช้สายตาเหี้ยมเกรียมมาทางกิ่งแก้ว ถ้านับดาวไหวตัวสักหน่อย เธอก็จะมองออกเหมือนที่กิ่งแก้วกระซิบบอกเธอ แต่นั่นก็ไม่มีทางเป็นไปได้เลย เพราะสำหรับนับดาวทั้งกฤษและกิ่งแก้วต่างก็เป็นคนดี คนดีสำหรับเธอทั้งคู่ กิ่งแก้วยักไหล่อย่างไม่แคร์ กฤษก็เช่นกัน เขาไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องปกปิดความรู้สึกที่เขามีต่อเพื่อนสาวคนสำคัญของเจ้านายสาวคนนี้ เหมือนคุณไม่ค่อยชอบฉัน กิ่งแก้วเอ่ยขึ้นลอยๆ เปล่า กฤษปฏิเสธ และคำปฏิเสธนั้นทำให้กิ่งแก้วชะงักเท้าที่จะก้าวต่อไป เธอหันไปมองหน้ากฤษอย่างจดจ้องตรงไปตรงมา ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบเลยต่างหากครับ กฤษตอบกลับอย่างสุภาพสวนความหมายของประโยคที่เอ่ยออกมามาก ฉันไปทำอะไรให้คุณไม่ทราบ กฤษยกยิ้มมุมปาก คุณสืบเรื่องของเจ้านายผมทำไม กิ่งแก้วเปลี่ยนสีหน้าทันที คิดเพียงว่านี่เขารู้ได้ยังไงกัน เธอใช้นักสืบต่างประเทศนะ กฤษไม่เอ่ยอะไร แต่พอเดาออกว่าหล่อนกำลังคิดอะไรอยู่ โถ กฤษมองกิ่งแก้วอย่างสมเพชเธอใช้นักสืบสัญชาติอเมริกัน ซึ่งนักสืบคนนั้นเป็นคนที่เขาเคยช่วยเหลือไว้ แน่นอนว่าเขารู้ก่อนที่จะทำการสืบเสียอีก แต่ด้วยสามัญวิชาชีพที่นักสืบต้องมีจรรยาบรรณอยู่บ้าง เขาจึงให้นักสืบคนนั้นรับงานนี้และให้เปิดเผยข้อมูลจริงทุกอย่างที่เธอต้องการรู้ เพราะเจ้านายเขาไม่มีอะไรที่ไม่ดีไม่งามที่ต้องปิดบัง และในทางกลับกันเขาก็ขอข้อมูลหล่อนไว้เช่นกัน แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมาก แค่รู้ว่าหล่อนเป็นใครมาจากไหน โดยรวมไม่มีพิษภัยใด เขาจึงปิดแฟ้มหล่อนไป จนกระทั่งวันนี้เขาต้องมาเจอหล่อนอีกครั้ง ในฐานะผู้ร่วมงานที่มาพร้อมกับทีมร่วมทุนต่างประเทศ ถามโง่ๆ ถ้าไม่อยากรู้และจะสืบทำไม ต้องย้ำอีกครั้งไหมคะว่าอยากรู้ กิ่งแก้วไม่ปฏิเสธคำกล่าวหานั้นเลย แต่คำยอมรับของเธอทำเอากฤษผงะ อย่างไม่คิดว่าจะเจอคำตอบยียวนกวนประสาทได้ขนาดนี้ แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยอะไรได้อีก ร่างสูงโปร่งบางระหองในชุดสูทก็ห่างออกไป เธอเข้าไปในลิฟต์ที่มาจอดอยู่ชั้นหกอยู่แล้ว และไม่ได้สนใจว่ากฤษจะเดินเข้ามาทันไหม เธอไม่ได้ช่วยกดปุ่มเปิดประตูลิฟต์รอ สองมือของเธอกอดอกไว้ แต่กฤษก็มาทันยื่นแขนขวางประตูลิฟต์ที่ค่อยๆปิด ก็หยุดและเปิดขยายกว้างขึ้นตามเซ็นเซอร์ของลิฟต์ เขาล่วงล้ำร่างสูงกว่าหล่อนเข้าไปในลิฟต์และกดปิด ไม่มีคำพูดอะไรใดๆตลอดเส้นทางลิฟต์ และทั้งสองก็กลับเข้าไปในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยทีมงานของทั้งสองฝ่าย ที่กำลังม่วนพูดคุยสลับมองจอใหญ่แสดงรายงาน ซักถามไปมาอย่างต่อเนื่อง การพูดคุยเป็นไปอย่างรื่นไหล ทั้งสองฝ่ายหัวเราะออกมาบ้างอย่างปรีดา จบจนเวลาที่ควรเป็นมื้อเย็นก็มาถึงเวลา ทิวาขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงดินเนอร์ทั้งคณะทีมผู้ร่วมทุนและทีมงานฝ่ายเขา เมื่อกล่าวปิดประชุมเจรจากันวันนี้ลงแล้ว ทิวาก็กล่าวขอตัวกับทุกคนเป็นการชั่วคราว ว่าจะขอไปรับภรรยาและจะไปเจอทุกคน ณ ที่ร้านที่เตรียมไว้ และก่อนแยกไปทิวาก็หันไปมองกฤษซึ่งกฤษก็เข้าใจในสายตานั้น เขาโน้มศีรษะลงเล็กน้อย บ่งบอกด้วยอาการของร่างกายว่าไม่มีอะไรที่เจ้านายต้องกังวลเลย ทันทีที่ทิวาย้อนกลับมาถึงห้องทำงาน เขาก็ทรุดนั่งลงที่โซฟาตัวยาว แหงนหน้าพิงพนักและหลับตาลง นับดาวเห็นเขาแล้วก็เข้าใจ เธอจึงเดินไปด้านหลังโซฟาและใช้ปลายนิ้วสัมผัสที่ขมับสองข้างของเขา อย่างอ่อนโยนและค่อยๆนวดคลึงอย่างเป็นงาน วิธีการนวดผ่อนคลายจับเส้นแบบนี้ เธอได้รับการสอนมาจากฝ่ายบำบัดของโรงพยาบาล เพื่อช่วยให้ระบบการหมุนเวียนเลือดบริเวณนั้นของเขาดีขึ้น ป้องกันการมืดบอดอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเฉียบพลันได้ ถ้าคืนนี้พี่ไม่ต้องไปได้ดาวจะดีใจมาก นับดาวก็พูดไปแบบนั้นเอง ทิวาไม่ได้เอ่ยตอบอะไร เขาเพียงแค่ยิ้ม ไม่ได้เปิดตาขึ้นมาด้วยซ้ำ เพราะเขาและเธอรู้ดีว่ายามนี้เขาต้องพักสายตาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ท่ามกลางดินเนอร์สำหรับคณะทีมร่วมทุนกว่าเจ็ดคน รวมกิ่งแก้วด้วย และพนักงานฝ่ายอนันตกรุ๊ปอีกกว่าสิบคน ในห้องอาหารที่ถูกจองไว้เป็นการส่วนตัว คลาคล่ำไปด้วยผู้คน นับดาวกวาดตามองหาเพื่อนสาว กิ่งแก้วไม่ใช่หญิงเดียว มีหญิงสาวชาวอเมริกันอีกสองคนนั่งเคียงข้างกิ่งแก้ว นับดาวโบกมือให้กับเพื่อนสาวเมื่อกิ่งแก้วหันมาโบกมือทักทายเธอ ความลับอย่างเดียวของฝ่ายไทยคือด้านสุขภาพดวงตาของทิวา แต่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนระหว่างคุณหญิงประเสริฐอนันตกรุ๊ปกับกิ่งแก้วเป็นที่รู้อยู่ของคณะทุนต่างประเทศ เพราะฉะนั้นทั้งสองไม่จำเป็นต้องปิดบังหรือสงวนท่าทีแต่อย่างใด ทิวาโอบเอวหนาขึ้นของนับดาวไปนั่งใกล้กับคณะทุนต่างประเทศ กิ่งแก้วจึงขยับมานั่งข้างกายนับดาวในทันที สามีเพื่อนเท่มาก กิ่งแก้วไม่วายสัพยอกหยอกล้อตามประสา นับดาวหันมามองด้วยสายตาปรามๆ บรรยากาศในงานยังเต็มไปด้วยความครื้นเครงนับดาวไม่แสดงความวิตกกังวลใดๆ ให้เสียบรรยากาศระหว่างเขากับเธอ แม้เธอจะเป็นห่วงอยากให้สามีกลับไปพักเสียทีก็ตาม แต่ก็นั่นแหละ ทิวาไม่ใช่แค่ทีมร่วมงาน เขาเป็นพ่องานของอาหารมื้อนี้ และโปรเจกต์ใหญ่ชิ้นนี้ด้วย ไม่ง่ายเลยที่เขาจะหายตัวไปได้เฉยๆ มีอาหารก็ต้องมีดนตรี ทิวาถูกเชิญจากเหล่าคณะ ให้เขาเป็นคนร้องเพลงเป็นคนแรกและคนที่เข้าใจอะไรดีก็ไม่ได้ปฏิเสธใดๆ ทิวาเดินขึ้นไปบนพื้นต่างระดับที่ทางร้านสร้างไว้ ขนาดย่อม เพื่อเป็นเวทีสำหรับนักร้องจำเป็น นับดาวสนใจสามีอย่างมาก เธอไม่เคยได้ยินเสียงสามีร้องเพลง และเมื่อดนตรีเพลงดังขึ้น เสียงของเขาและความหมายของเพลงก็สะกดเธอเอาไว้ ทิวาเป็นผู้นำที่พร้อมทุกอย่างจริงๆนี่อย่าบอกนะว่าสามีเธอไม่เคยร้องเพลงให้เธอฟัง เขาน่ะนะนักร้องจำเป็นของผับมาแล้ว นับดาวหันมามองตาเพื่อนและส่ายหน้า รายละเอียดลงลึกแบบนี้เกี่ยวกับตัวเขาเธอไม่รู้จริงๆ กิ่งแก้วจึงเบิกตากว้างและบอกเพื่อนสาวคนน่ารักไปว่า สามีคนนี้ของเธอน่ะ สมัยตอนที่อยู่ต่างประเทศแบบปากกัดตีนถีบกลางคืนทำงานที่ผับเป็นบาร์เทนเดอร์ และนักร้องจำเป็น ยามที่นักร้องประจำมาไม่ได้ เชื่อถือได้เลยเรื่องร้องเพลงของเขา นับดาวอ้าปากค้างน้อยๆ และหันไปมองสามีบนเวทีอย่างภาคภูมิใจ ไม่ใช่เพราะสามีเสียงดี แต่เพราะความขยันอดทนต่อความยากลำบากของเขาต่างหาก และนี่แหละที่ทำให้รู้จักกับคุณพร้อมรักประโยคนี้นับดาวไม่ได้สนใจ และกิ่งแก้วก็ไม่มีความหมายลึกซึ้งอะไร ก็แค่เล่าต่อให้จบกระบวนความเท่านั้น คุณแม่ที่รัก ตอนที่ห้าสิบสอง อย่างไม่ตั้งใจ กฤษและกิ่งแก้วที่ออกมาเข้าห้องน้ำ ต้องมาเจอกันระหว่างทาง เธอซ้ายเขาก็ดันขวา เธอขยับไปขวาเขาก็ดันซ้าย เชิญคุณก่อน กิ่งแก้วเอ่ยและยืนกอดอกเงยหน้ามองเขา กฤษขยับเดินผ่านเลยเธอไปจริงๆ ไม่พูดไม่จา กิ่งแก้วขมวดคิ้วและหันหลังกลับ มองแผ่นหลังตรงที่เดินเข้าห้องน้ำไป ปกติเธอก็เป็นพวกไม่แคร์อยู่แล้ว ถ้าจะไม่เจอเจอกันอีก แต่นี่ยังต้องร่วมงานกันอีกนาน เธอต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่อง เมื่อกฤษออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ต้องเลิกคิ้วเมื่อเจอกับกิ่งแก้ว เขากำลังจะเดินผ่านเธอไป แต่กิ่งแก้วก็เดินเข้ามาขวาง กฤษหยุดและก็มองเธอ และเขาก็ผลักให้เธอพ้นทางเพียงมือข้างเดียว กิ่งแก้วเซถลาไปจริงๆ แต่เธอก็สามารถเซฟตัวเองได้อย่างทันท่วงที เมื่อตั้งหลักได้เธอก็อยากจะกระโจนเตะไอ้คนเฮงซวย ไม่มีมารยาทคนนี้ แต่เขาก็เดินละไปไกลแล้ว และกลับเข้าห้องอาหารไปแบบไม่หันกลับมามองเธอเลยสักนิด หนอย กิ่งแก้วครางได้แค่นั้น ก็ยังปึงปังเดินตามไปในทิศทางเดียวกัน และเมื่อไปทรุดนั่งข้างกายเพื่อนสาว มีหรือว่าเธอจะไม่ฟ้อง มันต้องฟ้อง เป็นการเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า นับดาวอย่างเชิงถาม แต่ใช่ว่าเธอจะไม่เชื่อเสียทีเดียว เพราะอาการแปลกๆที่เธอรู้สึกจากกฤษในตอนแรก ใช่ว่าเธอจะไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพียงแค่เธอไม่เคยเจอแบบที่กิ่งแก้วเจอเท่านั้น นับดาวขบคิด กฤษจะเป็นศัตรูกับบุคคลที่จะเป็นศัตรูกับทิวาเท่านั้น หรือว่าเขารู้เรื่องที่กิ่งสืบเรื่องคุณทิวาใช่ไหม กิ่งแก้วพยักหน้า นับดาวจึงเข้าใจสถานการณ์ในทันที เอาละเอาละ เดี๋ยวดาวคุยกับเขาเอง ไม่จำเป็น ตัวเองเป็นใครแล้วกิ่งเป็นใคร กิ่งไม่ได้แคร์สักนิด ไม่ได้ต้องการให้มารักมาชอบ อยากคิดอย่างไรมันก็เรื่องของเขา แล้วแบบนั้นมันจะไม่ส่งผลกระทบมาถึงงานหรอ นับดาวถามกลับอย่างเป็นห่วง กิ่งแก้วไม่ตอบอะไรและไม่เห็นแววความไม่สบายใจของนับดาว เรื่องนี้เธอคงต้องคุยกับสามีเสียแล้ว คนหนึ่งก็เพื่อนรักของเธอ อีกคนก็เปรียบเสมือนน้องชายของสามี เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมสมควรแก่การแยกย้าย ทิวาก็กล่าวสั้นๆในห้องอาหารนั้นเป็นภาษาอังกฤษ และทั้งห้องก็ปรบมือให้กับเขา หลังจากนั้นทีมคณะร่วมทุนก็เข้ามาจับมือกับทิวาและนับดาว และลากลับสำหรับคืนนี้ และตามด้วยทีมฝ่ายของบริษัทเขา ที่ทุกคนเดินเข้ามาไหว้ลาตามขนบธรรมเนียมของไทย คงเหลือกิ่งแก้วและกฤษ คุณกฤษไม่ต้องไปส่งพวกเราค่ะ เดี๋ยวดาวจะขับรถเอง รบกวนคุณช่วยดูแลยายกิ่งกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ พูดจบนับดาวก็ไม่รอฟังเสียงของใคร เธอพยุงพาสามีเดินออกมาก่อนกฤษและกิ่งแก้วทันที กฤษที่ยืนนิ่งอึ้งไปสักพัก และเขาก็หันมามองกิ่งแก้ว คุณไม่ได้เอารถมาหรอ อืม พ่อมาส่งน่ะ กิ่งแก้วตอบกลับสั้นๆ กฤษมองบนอย่างไม่มีทางเลือก และทั้งสี่คนต่างก็แยกกันไป กฤษยืนส่งจนเจ้านายทั้งสองเดินลับตาไป และเขาก็หันมาทางกิ่งแก้ว ตามมาสิ กิ่งแก้วทำหน้าอย่างเหลือเชื่อ นี่เธอกลายเป็นตัวอะไรสำหรับเขา แต่ใครจะสน ห้ามอะไรก็ห้ามได้ แต่ห้ามความคิดของคนเนี่ยสิ ทำกันได้หรอ กิ่งแก้วทำทีจะเปิดประตูเบาะหลัง กฤษหยุดชะงักในการจะปลดล็อก ใช้สายตาหันไปสบตาหล่อนอย่างจงใจว่าให้หล่อนมีมารยาท กิ่งแก้วจึงต้องเดินอีกสองก้าวและมาประจำที่ข้างฝั่งคนขับ และมองสบตากฤษอย่างถือดี กว่ารถคันงามของกฤษจะได้เคลื่อนไป ก็ถือดีกันไปคนละยกสองยก แบบเงียบๆ นายไม่เอ่ย ยายฉันต้องเอ่ย กฤษสุดจะทน บ้านคุณอยู่ที่ไหน กฤษเสียงลอดไรฟันอย่างอดทน อ้าว ไม่รู้หรอกเหรอ แหม เห็นมโนเก่งเสียจริงๆ คิดว่ารู้อยู่แล้ว เรื่องไร้สาระไม่จำเป็นที่ต้องรู้และจดจำสักนิด กิ่งแก้วถอนใจดังเฮือก เธอต้องอดทน แต่กิ่งแก้วก็ไม่รู้เป็นอย่างไร แทนที่จะบอกจุดหมายปลายทาง เธอกลับทำตัวเป็นลายแทง ตรงไปแล้วจะเจอแยกไฟแดงเลี้ยวขวา ไปถึงตรงนั้นก่อน คราวนี้เสียงกฤษถอนใจดังเฮือก จู่ๆเขาก็เข้าจอดเข้าข้างทาง เปิดไฟกระพริบ หันมามองกิ่งแก้ว จะเอาแบบนี้เหรอ กฤษตวาดเสียงดังลั่นอย่างหงุดหงิดจนถึงที่สุด ก็คุณเองไม่ใช่เหรอที่บอกว่าเรื่องไร้สาระไม่จำเป็นที่ต้องรู้และจดจำสักนิด พูดเองไม่ใช่เหรอ ฉันก็แก้ปัญหาในเรื่องนี้ให้ไง สิ้นเสียงเธอแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย กิ่งแก้วก็เปิดประตูลงจากรถไปหน้าตาเฉย กฤษที่คาดไม่ถึง เมื่ออึ้งอยู่อึดใจก็ผลุนผันลงจากรถไปเช่นกัน เขาพยายามจะวิ่งตามเธอไป แต่เธอดันย้อนทางรถไกลเกินไปแล้ว กฤษหันกลับมามองรถของตน เขาจอดในที่ห้ามจอด กฤษจำต้องทิ้งกิ่งแก้วและกลับมาที่รถ เมื่อจะโทรหากิ่งแก้วเขาจึงรู้ตัวว่าเขาไม่มีเบอร์ติดต่อเธอ เหลือบไปมองเวลาเขาก็ต้องถอนใจหนักหน่วงอย่างช่วยไม่ได้ กริ๊ง กริ๊ง เสียงรอสายดังอยู่ได้ไม่นาน เสียงปลายสายก็ตอบรับมา คุณกฤษ คนที่ถูกเอ่ยเรียกถอนหายใจอย่างโล่งอก และกฤษไม่เสียเวลาเขาเข้าประเด็นทันทีว่า คุณกิ่งแก้วผลุนผันลงจากรถผมไปแล้วครับ เสียงปลายสายอุทานออกมาอย่างตกใจ เพราะนี่ดึกมากแล้ว นับดาวไม่เอ่ยอะไรต่อ เธอวางสายจากกฤษทันที กฤษยังตัดสินใจอะไรไม่ถูก คิดเพียงแต่ว่าจะกลับรถและย้อนทางเดิม อาจจะเห็นกิ่งแก้วอีกครั้ง กริ๊ง กริ๊ง เสียงเรียกโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นสายมาจากนับดาว ครับ กฤษขานรับไปทันที คุณกลับไปพักได้แล้ว กิ่งอยู่บนแท็กซี่ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วเขาจะโทรมาแจ้งฉันค่ะ กฤษไม่เอ่ยอะไรมากไปกว่าขานรับสั้นๆว่า ครับ แต่เขาไม่ทันวางสายนับดาวจึงพูดต่อว่า กิ่งแก้วเขาอยู่ต่างแดนเพียงลำพังมานาน เรื่องการดูแลตัวเองไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงน่าเป็นกังวล แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าคำสั่งที่คุณได้ไปจะละเลยไปได้ กฤษรู้อยู่แก่ใจว่าตนมีความผิดจริง จึงได้แต่รับคำและกล่าวออกไปว่า ผมขอโทษครับ คำนี้ไม่ใช่สำหรับดาวและคุณทิวาค่ะ พรุ่งนี้เช้าคุณต้องไปขอโทษกิ่งแก้ว และคุณพ่อของเขาที่บ้าน ย้ำนะคะว่าเช้าตรู่ ประตูบ้านเขายังไม่เปิด คุณก็ไปยืนเฝ้าหน้าประตู จนกว่าคนในบ้านจะตื่นและมาเปิดประตูให้คุณ อ๋อ อย่าไปมือเปล่านะคะ แวะไปเอากระเช้าที่บ้านคุณแม่ประภา ที่นั่นจะเตรียมไว้ให้ พูดจบเธอก็วางสายไม่รอฟังคำตอบรับ กฤษได้แต่ถอนใจเฮือก และมุ่งตรงกลับคอนโดของตนไปอย่างว่าง่าย ณ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น แม่บ้านที่มีหน้าที่ดูแลบ้านกระพริบตาปริบๆ เมื่อเดินออกจากประตูหน้าบ้านเช้าตรู่ แม่บ้านเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงสว่างจากพระอาทิตย์ยังน้อยนิดเหลือเกิน และก็ก้มลงมาตามปกติมองไปยังรถหรูคันงาม ที่กระจกฝั่งคนขับถูกเปิดกว้างลง สวัสดีครับ ผมมาขอพบคุณประธานครับ กฤษคิดว่ามาพบเจ้าบ้านดีกว่ามาพบลูกสาวเจ้าบ้านในเวลานี้ ให้แจ้งว่าใครมาพบคะ ผมกฤษผู้ช่วยคุณทิวาครับ แม่บ้านบอกให้เขารอสักครู่และหายกลับเข้าไปในบ้าน ไม่นานเขาก็ถูกเชิญเข้าไปในบ้าน แน่นอนว่ากฤษต้องได้เจอกับคุณประธาน ไม่ใช่คนที่เขาจะมาปฏิบัติภารกิจสำคัญในวันนี้ สวัสดีครับ กฤษทักทายอย่างนอบน้อม มีธุระอะไรเหรอ ประธานรับว่าอย่างใจดีและถามกลับอย่างสงสัยระคน ในเช้าวันนี้ผมจำเป็นต้องมารบกวนท่าน ผมต้องขอประทานโทษด้วยครับ แต่ที่ผมต้องมารบกวนเพราะเมื่อคืนนี้ผมทำตัวไร้มารยาทกับคุณกิ่งแก้ว เป็นที่ไม่พอใจทั้งของเธอและเจ้านายทั้งคู่ของผม ผมจึงจะมาขอโทษครับ ประธานเลิกคิ้วมองกฤษแต่จากเท่าที่ฟังประธานรู้ทันทีว่าคนเล่าพยายามเลี่ยงที่จะลงรายละเอียด แต่เท่าที่ดูแล้วไม่มีเรื่องอะไรเสียหายนัก และคนตรงหน้าก็ใช่ว่าเขาจะไม่เคยเห็นเคยเจอมาก่อน แต่เหมือนว่ายายกิ่งยังไม่ตื่น เดี๋ยวผมให้เด็กไปเรียกมาให้ โอ้ กฤษห้ามไว้ทันที อย่าเลยครับ ผมขอรอจนกว่าเธอจะตื่นดีกว่าครับ ประธานมองเขาเป็นเชิงถามจากสีหน้าและแววตาว่าจะเอาอย่างนั้นเหรอ ซึ่งกฤษก็พยักหน้ารับอย่างแข็งขัน อ่ะอ่ะ ถ้างั้นคุณก็ทานมื้อเช้าที่นี่ เอิม ไม่ต้องปฏิเสธ มาเช้าขนาดนี้คงไม่ทันได้กินอะไรมาหรอก แต่ว่ามื้อเช้ายังไม่เรียบร้อยระหว่างรอไปชมกล้วยไม้กันไหม ประธานเองก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกถูกอกถูกใจชายตรงหน้า กล้วยไม้ ท่านเลี้ยงกล้วยไม้ ประธานพยักหน้าและยังเสริมอีกว่า บอนไซด้วย ประธานว่าอย่างนั้น กฤษจึงเอ่ยว่า ผมไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้ทั้งสองชนิดที่ท่านเอ่ยมาเลยครับ <laughs> ประธานหัวเราะอย่างถูกใจ ก็ชวนไปดู ไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์ ไม่ได้จะซักถามเอาความอะไรจากคุณสักหน่อย กฤษยิ้มและหัวเราะอย่างเขินอาย และขานรับการรับเชิญนั้นอย่างเต็มใจ จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ